ตอนนี้ครับผมเดินมาถึงบูธ Nissan ครับภายในงาน Motor Expo เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังของผมนะครับจะมีทั้งตัว Nissan Kicks e-POWER ครับแล้วก็ Nissan Terra ครับแต่ว่าไฮไลท์สำหรับผมนะครับรอบนี้ครับแต่ยังไม่ใช่ 2 คันนี้ครับเดี๋ยวเป็นคันไหนไปดูกันครับ สำหรับผมในบูธ Nissan นะครับมันคือคันนี้นะครับนั่นคือ Nissan GT-R นะครับหรือว่าตัวรหัส R35 ครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับหนึ่งเดียวของตัวค่าย Nissan นะฮะต้องบอกว่ารอบนี้ครับเขาลดราคาลงมาแล้วนะครับ ได้ทราบมาอย่างดีนะครับว่าคันนี้นะครับลดราคาเหลืออยู่ที่ 12 ล้าน4แสนบาทนะครับ จะมีขายที่ Nissan กรุงไทยเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากจะได้ขับนะครับ แม้แต่ผมเองผมยังไม่เคยได้ขับเลยฮะเพราะว่าตัวนี้ครับจะเป็นรุ่น 2024 ครับที่จะมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 3.8 ลิตร V6 นะครับ 555 แรงม้านะครับ ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 632 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็จะมีความเป็นซุปเปอร์คาร์อยู่ในตัวรถอย่างมากมายนะครับคำว่า GT-R ครับ R35 คันนี้แน่นอนครับ ยิ่งใหญ่อลังการเสมอครับ เจ้า Godzilla คันนี้ครับ จะดูดิฮะ การตกแต่งนู่นนี่นั่นนะฮะ มันคือให้ความสปอร์ต ให้ความเป็นซุปเปอร์คาร์อย่างรุนแรงแล้วก็ขับใช้ในถนนจริง ๆ ได้แบบ daily เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถึงขนาดแบบ โอ้โหดุจนแบบขับไม่ไหวเนี่ย ผมชอบตัวนี้เลยนะฮะท่อไอเสียเขานี่เป็นลายเนี่ยฮะ สวยมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเหมือน diffuser ตรงหลังนะครับเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นี่ฮะ ไฟท้ายกลมๆ 4 ดวงแบบนี้กันเป็นเอกลักษณ์ครับ ปีกหลังแบบนี้นะแม่สวยงามจริงๆนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้สีน้ำเงินนะนี่แต่สีขาวก็โอเคนะครับถ้าผมได้ขับสักทีนึงก็จะ work มากๆครับนี่ดูตัวมือจับเขานี่เห็นไหม นี่ก็เปิดแบบนี้นะ เครื่องแรงมากๆ 3.8 ลิตรก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ 5 กิโลลิตรไหวหรือเปล่าครับ หน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกัน 12 ล้าน4แสนนะครับ แต่ว่าอยากได้ส่วนลดนะลองไปคุยดูครับที่ Nissan กรุงไทยที่เดียวเท่านั้นนะครับ ขยับมาต่อครับ นี่เลยครับตัวรถตัวขายมากที่สุดอีกหนึ่งคันครับ ของตัว Nissan ก็คือ Nissan Kicks e-Power นั่นเองครับ ตัวบนเวทีนะครับก็จะเป็นตัว ชุดแต่งนะครับ Autech นะครับ ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ 969,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ต้องถือว่าเป็นตัวรถไฟฟ้านะครับที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าครับที่ให้กำลังขับได้สูงสุดอยู่ที่ 136 แรงม้า 280 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ครับรองรับนะครับ ไฟฟ้าที่ผลิตออกมาเนี่ยอยู่ที่ 2.06 กิโลวัตต์ชั่วโมงด้วยนะครับทำให้ตัวนี้วิ่งได้โหมดไฟฟ้าได้ไกลขึ้นกว่าตัวรุ่นเดิมนะ ก็อีกตัวที่น่าสนใจครับ แล้วก็ขยับมาที่ตัวนี้เลยนะครับนั่นคือตัว Nissan Terra เองครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะ มีชุดดำหลายจุดเลยนะ ตัวนี้ยังใช้เครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบนะครับ ราคา 1,550,000 5,000 บาทนะก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่น่าสนใจเราดูรีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับที่ยังมีการขายอยู่นะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับที่เอามาจอดในครั้งนี้ครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัว Nissan Navara นะครับนี่ก็จะเป็นชุดแต่ง Black Edition สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นการนำเอาตัวรุ่น E นะครับมาตกแต่งนะครับ เพิ่มเติมครับมีอะไรบ้างเนี่ยก็จะมีรายการอยู่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับนู่นนี่นั่นนะครับ รวมทั้งหมด 17,000 บาทนะครับ ตัวนี้ไปรวมเข้ากับตัว ค่างวดรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อนออกมากับตัวค่างวดรถเลยนะครับ แล้วก็ Nissan Terra นะครับในรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ เหมือนกับบนเวทีนู่นแหละนะครับ แล้วก็เอามาตกแต่งนะครับ ใส่เต็นท์บนหลังคาเข้าไปครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ PPV ที่ขับดีนะ แล้วก็ราคาเขาเหมาะสมนะครับ ถึงแม้ว่าราคาตัวท็อปเขาจะอยู่ที่ 1,555,000 บาทครับ แต่อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless นะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูได้เครื่องเสียงดีด้วยนะครับ ฟังแล้วอลังการเลยนะครับ มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมากมาย แล้วก็ข้างหลังนั่งได้สบายด้วยครับ เป็นเบาะแบบ พับแบบ tumbler หมายความว่ากดปุ่มข้างหน้าแล้วมันพับปุ๊บได้เลยนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ แล้วมีแอร์หลัง นู่นสบายนั่นนะก็บอกเลยว่านั่งสบายแน่ๆครับ หรือว่าจะเป็น Navara รุ่นปกตินะครับ เป็นรุ่นพื้นฐานนะใช้เอาไว้ใช้ทำมาหากินได้ครับ เป็นตัวล้อกระทะนะครับ เปิดประตูมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ครับ เป็นตู้กับข้าวนะ แบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เคยพูดหลายครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเอาไว้นางของนะ จริงๆอ่ะถ้าตามกฎหมายจริงๆอ่ะเขาไม่ให้นั่งนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็เอาเบาะมาทำกัน แล้วก็นั่งโดยสารเข้าไปเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งก็ ไม่ว่ากันนะครับอารมณ์มันรวยกันไปนะครับนะปิดไปนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 649,000 บาทนะ เป็นกระบะเปล่าครับ ตัวธรรมดาเลยนะครับอันนี้เราดูไปแล้วเนาะเป็นเต็นท์นะครับแบบนี้นะครับขยับไปนะครับ ตัวนี้เป็น Pro 4X นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็ลองขับกันไปเรียบร้อยแล้วหลายรอบแล้วด้วยนะครับ แล้วยังมีเสริมตัวชุดที่เป็นหลังคาที่ วางของได้ครับของทูเล่เข้าไปด้วยนะฮะไม่ได้ติดได้เฉพาะตัว Navara เท่านั้นนะครับ ตัว Terra ก็ติดได้นี่เป็นหลังคาแบบนี้เลยนะครับ ใส่ของวางของได้น้ำหนักเยอะแยะมากมายนะครับนี่ ก็ลองมาดูครับ 1,555,000 บาทตัวสปอร์ตนะครับนี่คือตัวท็อปสุดแล้วนะ คุณไม่ต้องจ่ายแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่น่าจะใช่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น VL นะ VL จะเหลือที่ 1,519,000 บาทนะแพ้แต่ถ้าเอาอีกหน่อยนะ เพิ่มกันอีกหน่อยนะ ไม่น่าจะยากนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาแบบประหยัดประหยัดเลยคือ Nissan Almera ครับ ตัวนี้เป็น 1.0 เทอร์โบนะครับ ตัว Eco Car ในประเทศไทยครับ 100 แรงม้านะครับ ขับแบบประหยัดประหยัดได้เราขับกันหลายรอบเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็นปรับปรุงใหม่ในรุ่นปี 2023 นะครับ ก็ราคาเท่าไหร่มาดูหน่อยนะฮะผมก็จำไม่ได้นะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น VL นะครับ หรือว่าถ้าบอกว่า โอ้โห คันนี้มันแต่งเยอะไปนะ ไม่ชอบนะเอาธรรมดาธรรมดาก็ได้ครับ นี่คือ Nissan Almera ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น EL นะไม่ใช่ E นะราคาอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ นี่เห็นไหม ก็อาจจะมี ความสวยงามไม่ได้เท่าตัวนู้นนะ ตัวนู้นดูออกจะซิ่งๆหน่อยนะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นดูเรียบๆนะ แต่แน่นอนครับว่าเน้นความประหยัดเนาะพอเน้นความประหยัดเนี่ยก็ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับ หรือว่าจะเป็น Nissan Kicks e-POWER นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะไม่ได้รุ่นแต่ง Autech นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นย่อย VL นะ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อย VL นะครับ ราคา 920,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เอาแบบนี้ก็ได้นะ เครื่องยนต์เดียวกันครับ แบตเตอรี่ตัวเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนทุกอย่างเหมือนกันต่างกันที่ชุดแต่งนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับมาดูภายในนิดหน่อยนะ เข้ามาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือ Nissan Kicks นะฮะ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห มันก็หรูนะ แล้วก็นั่งดีนะครับ ขับนี่หัวเกียร์เป็นแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้หัวเกียร์เดียวกับอาริยาเลยนะ ที่เป็นรถไฟฟ้าที่เขาขายอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีหลังคาทูเล่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับราคารถนะ ต้องซื้อเพิ่มนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจครับว่าระบบ e-power คืออะไรกันแน่ครับ ที่นี่เขาก็ยังเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ยังมีอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็อธิบายอีกครั้งนึงก็คือเป็นรถไฟฟ้าที่ไม่มีเรียกว่าไงแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ ไม่เพียงพอกับการขับเคลื่อน ดังนั้นเขาก็เลยเอาตัวเนี้ยเครื่องยนต์นะครับ มาเป็นตัวปั่นไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตัวเครื่องยนต์จะไม่เกี่ยวกับตัวเพลาล้อนะครับ มันจะไม่มีการส่งกำลังไปที่เพลาล้อเลย จะส่งตัวไฟฟ้าไปที่แบตเตอรี่ หรือถ้าเกิดเรากดเครื่องเร็วๆ จะมีจำข้ามจากตรงนี้วิ่งเข้าตัว มอเตอร์อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ก็เป็นตัวขับเคลื่อนได้ครับอันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับ ตัวบูธของนิสสันนะครับเขาก็ยังไม่มีรุ่นใหม่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าเขายังไม่มีรุ่นใหม่ออกมาในตอนนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสนอเขายังมีเยอะแยะมากมายครับ ส่วนลดเงินสดก็ลองมาคุยดูครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ย โปรโมชั่นเรื่องดาวน์นะครับ หรือว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งหรือว่าจะเป็นอะไรก็ลองดูนะครับ ลองคุยกับเขาดูครับผู้ที่ปรึกษาการขายมีเยอะแยะมากมายครับ ลองดูว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรให้ได้บ้างครับ แต่ต้องรีบแวะมานะครับ ที่งาน Motor Expo 2023 ครับ ที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีครับ ตั้งแต่วันนี้ครับจนไปถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้เท่านั้นครับ